ยว เดี๋ยว อันบริการ เข้าใจว่าเป็นบริการกะก็ดูแลดีก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่ว่า มึงยืนห่างกูจักหน่อยได้บ่ค่ะ คุณบริการค่ะอาย ยืนห่างหนูในจักหน่อยได้บ่แปลว่าอายย่างไปย่างมานี่อีกว่าโดนเฮาสิของกันล่มแล้วนะ
ห่างบ่ได้
อือ เอาไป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 ยืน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 อยู่นิ่งยืนอยู่นิ่ง บริการ ย่างสวนกันตัวเป็นทางรถไฟเว้ย ขอบคุณมากค่ะ จ้าอีแม่ เอาเด้าแม่เด้า เต้นมาเนี่ย จะไปหาไต่กบไต่เขียดทางไหนเป็นบังไฟดีแท้ใจได้รับจดหมายเขียนจากไอและฟังไทยถึงกันว่ามาโอ้ยหาขวบเลยเนาะเด็กสาวลาวผู้น้อยใจช้ำมาแล้วผู้บ่าวฟังไทย มาบ่ายอายพนมไทยบ้านตรงสาวลาวยิ้มเจอเมื่อนั้นละกินนอนสบายเด็ดปันละกินนอนสาวไทยอย่าเสียใจอย่าลืมสาวลาว เฮ้ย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  ยาวเว้ย เอาไปเดียวเหมาลอกลมบอยบอยใจลอยกินอดผู้บ่าวมาลำคอมันคงไหลลงยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบ่มักสาวลาวและมีแต่สาวไทย อาอายบ่มีใจสองโคกมีงานดอกสาวลาวเอาไทยลำโพงและสิมาโฮมไทยลำโพงและสิมาโคมไทยลำโพงและสิมาโคมไทยลำโพงและสิมาโคมไทยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เฮ้ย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  สาวสวย เดี๋ยวสตาร์ก้อนนักดนตรี อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยว อันบริการ เข้าใจว่าเป็นบริการกะก็ดูแลดีก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่ว่า มึงยืนห่างกูจักหน่อยได้บ่ค่ะ คุณบริการค่ะอาย ยืนห่างหนูในจักหน่อยได้บ่ แปลว่าอายย่างไปย่างมานี่อีกว่าโดนเฮาสิของกันล่มแล้วนะ
ห่างบ่ได้ครับผม
มันเป็นหยัง
อ่าน้ำเบิงนมเมียครับ
หาขัวมึงเอ้ยเนี่ยนมก็จะเป็นหยังนมปลอมไหม หมอเฮ็ดให้ นมนี่นมปลอมอยู่แต่ว่าหีนี่หีแท้ ยืนอยู่ห่างๆก็ได้มันบ่พอสิเสียไปไสดอกนมก็อยู่นี่ล่ะ เออเปิดไมค์ทำอะไรนี่ก็ได้ ฮะ ข้างหน้าเปิดไมค์พงศกรนะจ้า ไม่ทานเบิดโอ้ยเอ้ยชิไลแต่เราไม่หัวหน้าอีกสมทานเบิดที่แม่ สิบ่ได้ลงไปเรียไล่ขอเงินค่าทานไม่อีกสักรอบบ่ โอเคบ่
เอาเปลี่ยนมาทานหน่อยนะ ไปก่อนนี่
บริการ
บริการ
แม่นมานั่ดูแล
เอามาคือยมมาทูตประจำตัวแท้ แต่ว่ามาเบิกจะมามาดูแลอีหยังปานว่าเมียมึงงามคักงามแน่นะกูเอาซะเถอะ
กูก็บ่งามหรอกเด้อกูหีฟิต
โอ้ย มึงว่าเมียมึงงามบ่
ไข้แน่อยู่
ฮะ
ไข้แน่อยู่
ให้เว้าว่างามหรือบ่งาม
กะจังว่าไข้แน่อยู่ห่วยสิงามบ่งามจังได๋กะจังว่าไข้แน่
ให้ใส่คำว่างามหรือบ่งามสองคำเท่านั้น
คำว่างามหรือบ่งามบ่ติ
งามบ่
ถ้ากูตอบบ่บ่งามกลับบ้านไปนี่มันบ่ให้กูสีแน่แน่นอน
เอาละตอบให้มันเต็มใจ
งามที่สุด
โอ้ย ขันจังสีงามนี่ ไก่ตาตูบเมียกูก็งามกว่านี้กูสิบอกให้
โอ้ยล่ะเอ้ยก็อย่าบอกคือจังเหี้ยบ่มีค่าหลายสมัยตะกี้ล่ะก็เคยจีบเหี้ยอยู่ดอก ตอนหนูว่าท่านนี่มีแสนสถานที่แม่หนูบ่อยากเว้า มักหนูหลายน้ำขอเบอร์ขอไล่หนูน้ำว่าสันจุกิสุจีหนูละว่าแม่น้องน้ำจีบไปได้แท้มันน้ำจ้างงานหาขวบ
เอารับต่อสนะฮะผม
ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองก็จงไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบ่มักสาวเราเราไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกสาวเราบ่าวไทยลำโพงเลยสิมาของใจแต่จะได้แค่เพียงเราบ่าวไทยบ่มีก็ไม่จะเป็นใจสองเขาบ่มีก็ไม่จะเป็นใจสองเขา เฮ้ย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  โอ้ยก่อนซ่อนสุดคนไปแพงเงินเนี่ย สีเดียวกันกับใหญ่เลย ลมวอยวอยใจร้อยคิดฮอดผู้บ่าวบังลำคองก็จงไหลลงยาวๆอย่าถือหัวใจผู้บ่าวอย่าถือหัวใจผู้บ่าวบ่มักสาวเราเราไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเลยจะมาคงใจแต่จะได้กับเพียงลาวบ่าว โอ้ยกลับมานับจูกูคือจังกูพิการแน่เนาะ ลำโพงจะมาของใจแต่จะกับเพียงลาวบ่าวไทยบ่มีก็ไม่จะกันใจสองบ่มีก็ไม่จะกันใจ สองเอาสุดยอดไอ้ โอ้ยไอ้เจ้าน้ำเต
มึงอย่าไปจูบเขาปานนั้น ลองสิ่งต่อกันแล้วกันครับอาจารย์